อันนี้ อุ้ยกูเปลี่ยนอารมณ์มึงไม่ทันนะเนี่ยมึงเป็นไบโพล่าปะ มึงเป็นไบโพล่านะเนี่ยมึงเปลี่ยนเป็นสิบเพลง
แล้วมึงเต้นทำไม
ก็รำคาญ
ถามว่า เออก็มามีผัวสักเถอะ ใครจะเอามึงเนี่ยทุกคน ไม่ใช่คุยห่วงมันนะคุยก็ปล่อยมันคุยได้หลายๆคนเนาะแต่ใครจะเอาเต้นอย่างเงี้ย อุ้ยคนนึงถ้าเป็นผู้ชายอ่ะกูไม่เอา กลัวแบบ
มือเมื่อคนว่าเอาเอาเอาเต็มเลย
กลัวไหน
ฮัลโหลเอาค่ะเอาค่ะเอาค่ะ
เนี่ย กลัวกลางคืน กลัวกลางคืนนอนด้วยกันแล้วแบบลุกขึ้นเต้นอะไรเงี้ยกลัว เออไปไปไปเอาไปเอาไปไป ไปไปไปลูกไป ไป
มามาน้องมามานี่
มามาทักทายทุกคนแป๊บนึง
มามาเร็วๆมาพี่ค่ะเอาเหอะตัวตุน บลาบลา
บาลาบาลาพี่
บลาบลา
โอ้ ทำไมทำไมหนูทำไมมีปัญหาลูก
อยากเต้นนะเขาอยากเต้นนะ
ไม่เต้นเขาบอกไม่ชอบมึงเต้น
อะไรพูดอะไรนะ
อะไรนะคะ
ฮะ
ฮะ
อะไร อะไรนะ น้องก็กินข้าวแล้วเหรอน้องก็ไปไหน
เขาไม่ชอบไม่เต้น
ไปดูแมวไป ไป เอาไปเต้น
อ๋อกูสงสารน้อง ไปหลอกให้ลูกมันไปดูแมวมันมาเต้น
ไปดูแมวไปดูแมวไปดูแมวเออเออดาราดารา ดูแมวดูแมว แมวอ่ะ โอ้แล้ว
นั่นแหละน้องน่ะน้องนั่งดูไปเลยค่ะ เอาเต้นก่อนนะ เฮ้ ลูกอะเนาะ ไหนหนูหนูแม่มึงเต้นแรงมาก
ไม่ต้องสนใจเลยดูแมวลูกแมวสามตัวบนหลังคา
เออเออไปเลย แม่แม่อ้อมมาให้นมลูกแล้ว มึงไปไกลเลยชอบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนขาพี่อ้อมชอบ
นั่งนั่งอูเขาเหรอ
เอออีดีเฮ้ยแล้วมึงเต้นอย่างนั้นเหรียญอะ
กี่โมงแล้วเนี่ย
ขี้ฟ้องก็พี่อ้อมชอบเต้นน่ะพี่บุ๋มไม่โอเคอะ
บุ๋มฮักยิ้มหนียิ้มได้ของ
มา
สนใจ